เอ อาร์ คืออะไร เอ อาร์ หรือ Anti Reflective เป็นการเคลือบป้องกันแสงสะท้อนทำให้วัตถุนั้นรับแสงได้เต็มที่ ดูได้จากกระจกเลนส์กล้อง Corning Glass เห็นได้ชัดเลยว่ามีความใสมาก เราจะมาทดสอบการผ่านแสงด้วยเครื่อง เอ อาร์ เปรียบเทียบจากกระจกกันรอยเลนส์กล้องธรรมดาจาก iFilm ที่เราจำหน่ายอยู่กระจกเลนส์กล้องรุ่นใหม่ล่าสุด
กระ
ซึ่งได้อัปเดตจากรุ่นเดิม และกระจกกันรอยเลนส์กล้องตามร้านค้าทั่วไป มาเริ่มกันได้เลยค่ะ มาเริ่มจากกระจกกันรอยเลนส์กล้องธรรมดา เมื่อเรานำไปวัดกับเครื่อง เอ อาร์ โดยการนำเลนส์กล้องนำไปวางบริเวณช่องว่างตรงกลาง ซึ่งปล่อยให้ลำแสงลอดผ่านและประมวลผลให้พบว่าแสงจะเข้าตัวเลนส์กล้องได้ประมาณ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้สังเกตค่าด้านบน และเรามาลองกระจกกันรอยเลนส์กล้องจาก iFilm ที่เราจำหน่ายอยู่บ้างค่ะ พบว่าความคมชัดประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามีความคมชัดมากขึ้นเมื่อเทียบกับกระจกกันรอยเลนส์กล้องทั่วไป และอย่างสุดท้ายกระจกกันรอยเลนส์กล้อง Corning Glass ซึ่งได้อัปเกรดให้ปกป้องแสงสะท้อนได้ดีขึ้น มาดูกันว่าจะมีค่า เอ อาร์ เท่าไหร่ เห็นได้อย่างชัดเลยว่าสามารถปกป้องแสงสะท้อนได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเราจะมาทดสอบการรับแรงกระแทกของกระจกขอบข้างเลนส์กล้อง เป็นบริเวณที่กระจกมักจะแตกง่าย ว่ามีความแข็งแรงทนทานเท่าไหร่กันบ้าง มาลองด้วยกระจกกันรอยเลนส์กล้องทั่วไป เราจะใช้เครื่องกดบริเวณขอบเลนส์กล้อง และวัดค่ากันไปเลย ว่าแต่ละรุ่นนั้นจะมีความแข็งแรงเท่าไหร่ ซึ่งเครื่องนี้ค่าความแข็งแรงจะปรากฏอยู่บริเวณหน้าจอประมวลผลมุมซ้ายด้านบนค่ะ อย่างกระจกเลนส์กล้องทั่วไปก็จะรับน้ำหนักได้ประมาณ สิบแปด กิโลกรัม ซึ่งความแข็งแรงประมาณนี้หากวางบนโต๊ะโดยคว่ำมือถือไปกับโต๊ะ ถ้าวางแรงก็อาจเกิดรอยและแตกหักง่าย เดี๋ยวเราจะลองกระจกกันรอยเลนส์กล้องจากไอฟิล์มบ้างค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เห็นได้ว่ากระจกกันรอยเลนส์กล้องจากไอฟิล์มก็จะรับค่าได้ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไป คราวนี้เรามาลองกระจกกันรอยเลนส์กล้อง Corning Glass ซึ่งเราได้เพิ่มความแข็งแรงไปด้วย มาดูกันค่ะว่าจะมีค่ารองรับแรงกระแทกได้ประมาณเท่าไหร่กัน เห็นได้ว่ากระจกเลนส์กล้อง Corning Glass รองรับแรงกระแทกได้ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัมขึ้นไปเลย ถือว่าเป็นค่าที่สูงมาก เมื่อเทียบกับกระจกกันรอยเลนส์กล้องรุ่นอื่นที่ทดลองไปก่อนหน้านี้ รับประกันได้เลยค่ะ หากใครได้กระจกเลนส์กล้อง Corning Glass ไม่ผิดหวังแน่นอน